สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ข่าวใหญ่นะครับนะ ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่สุดๆ และข่าวด่วนสุดๆ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ทุกท่านครับ โอ้โห ถอยแล้วครับ อีกหนึ่งคนนะครับ แอดมินของอีดำครับนะ สายข่าวภาคสนามรายงานมาว่า ตอนนี้ครับ ถอยแล้วครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับนะ อ้าว ย้ำครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังท่านใดเข้ามา เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับ เป็นเพียงนิทานนะครับ กดหัวใจมาแค่สามดวงสิครับนะ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ครับ โอ้โหนะครับนะ แอดมินของอีดำแจ๊ะนะครับ คือไอ้หนุ่มผมยาว ใครจำได้ครับ หนุ่มผมยาว หนุ่มผมยาวนะครับนะ ได้ถอยแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับ ถอยแล้วนะครับนะ ถอยไปอีกแล้วครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับนะ บอกแล้วนะครับป้าบานพาพัง เชื่อหรือยังอะนะครับ ถอยอีกแล้วครับนะ สายข่าวภาคสนามรายงานมาว่านะครับนะ หนุ่มผมยาวนะครับ ไม่เอา ไม่เอาอีดำแจ๊ะ เพราะอีบานนะครับ หาแต่เรื่องหาแต่ราวให้ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ สิครับ วันนี้ครับ ความจริงมันปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ขอให้โชคดีนะ เออ ไม่เหลือใครแล้ว คนดีๆก็ไปหมดแล้วนะ เออ นะครับ ไม่เหลือใครแล้วนะครับ คนดีๆเราควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้ แต่นี่อะไรครับ ทำร้ายเขาหมดเลย ไม่มีชิ้นดี วันนี้ครับ ก็เริ่มทยอยทยอยครับ ไอ้หนุ่มผมยาวนี่สนิทกับปรากฏนะครับ เคยไปวิ่งริมชายหาดกับปรากฏ ถ้าใครจำได้นะครับนะ ตอนนี้ครับต้องไปเป็นพยานให้กับสาวผมแดงนะครับนะ ในคดีที่สาวผมแดงฟ้องนะครับนะ อืม ตอนนี้ทุกท่านครับ เรื่องมันกลับตาลปัตรหมดแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย เอายังไงดีว่าชีวิตนะครับนะ ชีวิตของน้องดำแล้วก็อีบานนะครับ คือปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาหาอีดำก็คือป้าบานคนเดียวนะครับ พยานปรปักษ์เพิ่นว่าพยานปรปักษ์นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าหนุ่มผมยาวมาเป็นพยานให้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้ค่ะ เขาไม่เอาแล้วมึงไม่รู้ตัวเหรอ ฮะ เขาถอยแล้วมึงไม่รู้ตัวเหรอ แอดมินน่ะนะครับ อืม แน่จริงให้ดำขึ้นไลฟ์สิ จะดูว่าไอ้หนุ่มผมยาวจะเข้ามาคอมเมนต์ไหม จะจริงไหมอย่างที่เขาว่าไหมว่าถอยแล้วไม่เอาแล้วนะครับนะ ผมก็ว่าก็ไม่เอาจริงๆครับพี่ครับนะ ก็มันมีแต่เรื่องมีแต่ราวเข้ามาหาอีดำตลอดเลยนะครับ ทุกท่านใครจะไปอยู่ไรสิครับ อยู่ก็บ้าแล้วครับพี่ซีนะครับ มันมันเตือนกันไม่ได้ มันเละตุ้มเป๊ะอะผมดูตอนนี้มันเละตุ้มเป๊ะนะครับนะ นะผมบอกเลยว่า ผมถึงบอกไงว่า ผมถึงพูดไงว่าตอนเนี้ย ปัญหาเนี่ย มันเกิดมาจาก แม่นอกไส้คนเดียวผมถึงบอกพี่ไงว่า ทุกอย่างที่มันเละตุ้มเป๊ะเนี่ยมันเกิดมาจากเนี่ย แม่นอกไส้คนเดียว ทุกคนน่ะเขาก็พยายามเตือนนะครับทุกคนพยายามเตือนดำนะ พยายามเตือนดำแจ๊ะนะว่าเออ ถอยได้ถอย หยุดได้หยุด นะครับ ถอยได้ถอยหยุดได้หยุด ทุกวันนี้อีดำแจ๊ะมันก็หยุดนะครับแต่อีบานี่นะครับ อีแม่นอกไส้เนี่ยไม่ยอมหยุดหาจะตีนให้ตลอดเลย นะหาจะเรื่องหาจะราวให้ทุกช็อตเลย เอฟ ซี มันจะไปหยุดได้ยังไง เอฟ ซี ผมถามหน่อย คนเรานะพี่ครับมันอยู่ด้วยกันมันต้องฟังกัน ถูกต้องไหมครับเออ โอ้ยนะครับแล้วพี่ผมแดงเขาดีนะเมื่อก่อนเนี่ย นะครับเลี้ยงข้าวไอ้หนุ่มผมยาวนะครับนะเป็นสปอนเซอร์ให้กับปรากฏกับหนุ่มผมยาวตลอด ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็เป็นเป็นพยานอ่าช่วยเหลือค่า support กินคงกินข้าวไม่มีตังกันก็ช่วยเหลือกัน นะครับพี่ครับนะตอนนี้นะครับนะมันไม่เหลือไม่มีใครอยู่ด้วยละ จริงไม่มีใครอยู่เพราะแม่นอกไส้มันหาจะตีผมบอกว่าเรื่องผมมากล้าพูดเลยว่าไอ้เรื่องราวร้องเรียนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะป้าบานเนี่ยไปท้ามาแค่ก็มาละโขง ท้าเขา ให้เขาไปตามงานบ้างหาว่าเขาทำคอนเทนต์บ้างทั้งที่เขาก็บอกว่าเขาจะไปร้องเรียน ก็ยังจะไปไปท้าทายเขานะครับนะ จริงๆ ผมก็บอกเลยว่างานนี้ผมบอกเลยว่าป้าเนี่ยพาดำเละแล้วตอนนี้หลายๆคนเสียงแตก นะครับ เอฟ ซี เสียงแตกแล้วผมบอกเลยว่าถอยอีกหนึ่งคนครับแอดมินถอยอีกหนึ่งคน นะครับถอยเลยครับหนุ่มผมยาวถอยเลยพี่เชื่อผมเถอะมัน มัน มันเกินจะเยียวยาแล้วพี่ นะถ้าพี่พี่ยังอยู่นะ ผมต้องบอกพี่เลยว่างานเนี้ย มัน มันคุมอะไรกันไม่ได้แล้วเชื่อผมป่ะ นะครับพี่ถอยได้พี่ถอยนะครับพี่ถอยได้ถอยเลยอย่าไป อยู่ไอ้พวกคนประเภทนี้มันพาพี่พังแล้วมันพามันพาคุณตกต่ำด้วย นะผมบอกเลยว่ามันจะพาคุณตกต่ำชีวิตคุณนะนะครับจะไม่ได้มีความสุขอะไรเลย จริงๆถ้าตราบใดคุณยังเป็นแบบนี้กันอยู่นะครับนะ มันทำให้พวกคุณนะนะครับ ดูแย่ นะ แล้วผมถามหน่อยการที่ดำแจ๊ะไปเอาผัวชาวบ้านพวกคุณรับได้ยังไง พวกคุณรับได้ยังไงการที่ไปเอาผัวชาวบ้านเนี่ย นะครับ พวกคุณรับได้ยังไง จริงไหมครับไอ้ที่อันนี้เราคุยกันเราคุยกันว่า แจ๊ะนิสัยเป็นแบบนี้ พวกคุณยังจะอยู่กับคนแบบนี้อีกเหรอ มันพาให้พวกคุณดูต่ำลงด้วยนะครับผมบอกไว้ให้ นะ นะครับวันนี้ก็ถึงเวลาของอีดำแจ๊ะแล้วที่ต้องรับชะตากรรมที่ อ่ามันเกิดขึ้นนะครับนะไม่มีใครอยู่ด้วยครับ ถอยไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็คือเวรกรรมครับทุกท่าน นะครับนี่ก็คือเวรกรรม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นรอติดตามชมนะเรื่องนี้ มันจะต้องมีอะไรอีกแน่นอน นะครับอีดำจะต้องโดนเละอีกแน่นอนถ้าอีบานยังไม่หยุด นะครับเละ เชื่อผมไหมครับอืม วันนี้พวกเราก็นะ รอติดตามชมแล้วกัน นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับวันนี้ผมเชื่อว่า มันยังมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน ให้คนกลุ่มนี้ ให้กับอีดำให้กับอีบานเนี่ย นะครับถ้า อีบานยังยังขืนทำตัวแบบนี้อยู่นะ คนที่ต้องรับกรรมคือใครรู้ไหม อีดำแจ๊ะนั่นแหละ อืม ถ้าพวกคุณไม่ห้ามกันเนี่ย มันพาพังหมดเลยนะผมบอกให้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ผมอยากจะบอกว่า งานนี้เละ นะครับ ก็โอเคครับ เอฟ ซี ครับนะก็หนุ่มผมยาวก็ถอยแล้วครับแอดมินนะครับมือฝา ของน้องดำนะครับคือที่อยู่กับปรากฏที่เคยวิ่งอยู่ชายทะเล นะครับหนุ่มผมยาวขี่วินมอเตอร์ไซค์ใครใครจำความได้ในนิทานเรื่องนี้นะ ก็ได้ถอยแล้วครับได้ถอยแล้วก็ก็รอดูครับ รอดูว่าเป็นยังไงก็ว่าไปสิครับนะก็ขอให้ ถอยจริงๆออกไปเลยครับ อยู่นะครับยิ่งทำให้ พวกคุณดูต่ำลง มึงต้องนึกถึงพี่สาวผมแดงที่คอย support พวกคุณกันด้วยนะครับอย่างปรากฏเนี่ยปรากฏมันก็ถอยเห็นไหมครับ ปรากฏมันถอยแบบฉลาดนะเห็นปะเออเพราะว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นปรากฏมันฉลาด เห็นไหมครับพี่ครับนะนี่ก็คือเวรกรรม ไม่ต้องไปรอชาติหน้าพี่ครับเนี่ยชาตินี้นะครับทุกท่านนะขอขอให้ อ่ะโชคดีดำนะนะครับ เฮ้ยชีวิตของเรานิทานนิทานนิทาน